ทิพานันจี้ทักษิณกลับมาสู้คดีตามกฎหมาย ลั่นไม่มีใครกลัวทักษิณกลับบ้านอีกแล้ว นางสาวทิพานันศิริชนะกล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอวยพรปีใหม่คนไทย ให้ตนเองได้กลับมาช่วยงาน โดยยืนยันจะกลับมาอย่างสันติว่าการเคลื่อนไหวของนายทักษิณเป็นเพียงการกลบกระแสข่าว เรื่องของการครอบงำพรรคการเมือง และยิ่งทำให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่นำไปสู่ความสันติของประเทศ โดยแนะว่าหากจะมอบของขวัญปีใหม่ก็รีบกลับมาเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย เป็นของขวัญให้คนไทย ซึ่งตรงนี้จะทำให้กลับมาไทยได้ไวที่สุด มิใช่หนีเร่ร่อนอยู่เช่นนี้ มุกเดิมที่คุณทักษิณมักใช้คือไม่ได้กลับไทยเพราะมีคนกลัว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครกลัวคุณทักษิณจะกลับบ้าน แต่คุณทักษิณเองต่างหากที่กลัวเองหนีไปเอง เพราะหากกลับมาแล้วต้องรับผิดติดคุกจากคดีความต่างๆ นอกจากนี้กรณีนายทักษิณอ้างว่ากลับประเทศมาตีกอล์ฟกับพลเอกประยุทธ์ ส่วนจะเป็นเมื่อไหร่ช่วงไหนจะกระซิบบอกนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๋งอิ๋งบุตรสาวคนเล็ก ตนเป็นห่วงว่าพูดเช่นนี้จะส่งผลกระทบต่อนางสาวแพทองธารที่อาจถูกครหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการนำบุคคลที่ต้องโทษหลบหนีคดีหนีโทษ ดังนั้นควรปล่อยให้นางสาวแพทองธารดำเนินไปตามครรลองการเมืองของตนเองมากกว่าที่นายทักษิณจะมาชี้นำให้สังคมพุ่งเป้าไปที่นางสาวแพทองธารเช่นนี้ ที่จะเป็นภัยและตราบาปที่ไม่สามารถลบได้ต่อบุตรสาวของตัวเองอีกครั้ง